สวัสดีครับ เนื่องจากคลิปก่อนมันไม่เห็นน้ำไหลนะฮะ แต่คลิปนี้แก้ตัวใหม่ครับ นี่คือ แนวทางการใช้มอเตอร์ Universal สูบน้ำ เพื่อลดค่าไฟนะครับ อันนี้ไฟเกษตรนะฮะ ใช้มอเตอร์ AC เครื่องซักผ้านะครับผม ตัวเล็กแต่แรงบิดสูงกินไฟอยู่100 กว่าวัตต์ครับผม แต่สูบน้ำได้ครับ อันนี้ก็ มอเตอร์ Universal เครื่องซักผ้านะฮะ ใช้แผงโพลีกว่าเก่า2แผงนะครับ สายไฟใช้2x1 สายไฟเท่าที่มีแล้วฮะ เดี๋ยวพาไปดูแผงครับ สายไฟฮะสายไฟใช้2x1 ยาวนะฮะ ต้องลากมา เพื่อให้แผงมันได้รับแสงฮะ นั่งร้านนี้ซื้อมานั่งร้านเก่าครับ500 400ประมาณ500 600ครับแผงนี้ก็แผงมือสองของผู้หมวดชาวลิตร้านอยู่บรบือนะฮะ น้องเขาขายให้แผงละ500ครับผม ต่อขนานครับ ต่อขนานนะฮะ แผงเดียวนี่ก็หมุนอยู่ครับแต่ว่ามันจะทำงานขี้เกียจช้าหน่อยสายๆอันนี้คือแผงล้าวนะฮะน้องเขาขาย500นี่เป็นพรแผงล้าว ผมเคลือบด้วยอะคริลิกใสซื้อจากแมคโครโกบอนนะครับ อะคริลิกเคลือบพื้นนะฮะ กันน้ำไม่ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูน้ำครับผม ไปดูน้ำนะฮะ หมดก่อนคลิปก่อนนี่เอาขึ้นแห้งนู้นฮะ มัน2 เมตรกว่า อันนี้แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมขึ้นแห้งฮะอันนี้กำลังใช้งานอยู่รดน้ำนะน้ำฮะ ลองเสตุ่ม เดี๋ยวจะลองยื่นขึ้นสัก อันนี้ครับสามารถขึ้นแห้งได้ตรงนั้นฮะความสูงขึ้นแห้งนะฮะ ขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้ครับ3 เมตร 4 เมตรก็ขึ้นได้ครับผม เราใช้วิธีการรองน้ำอย่างเงี้ย รองน้ำซึ่งมันได้ปริมาณที่อาจจะไม่สะใจนะฮะแต่ถ้า เราใช้วิธีการเก็บนะฮะเก็บขึ้น เป็นมวลน้ำเยอะๆนะฮะเราก็หา เนี่ยเวลาจะใช้นะฮะ ตักอย่างนี้ครับ ครับเราก็จะได้นะปริมาณน้ำที่เยอะนะครับ เอาไปลดนะฮะเนี่ย พลังใบนะฮะพลังใบ ครับเป็นแนวทางสำหรับผู้มีงบน้อยนะครับ